มาดูวงดนตรีงานวัดด้วยกันค่ะ
ตักบาตรพระประจำวันสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีถวายลงศพเพื่อผู้ยากไร้แล้วก็เดินเอาไปด้านหลังไปตีระฆังเป็นการลงพระหน้า
เสน่ห์งานวัดสวยงามมากๆเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ เด็กๆมีความสุขมากค่ะ สามปีแล้วไม่ได้เที่ยวงานแบบนี้ค่ะ
ก็จะมาตีผ้าป่าลอยฟ้า ตีผ้าป่าลอยฟ้าเสร็จแล้วโยมก็เดินไปทางด้าน
อะไรนะ คนซิ่งพ่อบอกคนซิ่ง นอนในนมหมูไหม ฮะ กลัวไหม ฮะลงไหมลูก ลงไหม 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 รอบเดียวลงเลยนะ กลัวไหมล่ะ ฮะ รอบเดียวลงเลยนะ
ตอนนี้รถยังไม่ออกครับ คนขับเป็นเบาหวานอยู่
สามเก่งจังเลย
คนขับเป็นเจ้าของโรงงานน้ำตาลก็โยมไปตอนนี้นะ คนขับไปหาของหวาน
ลงนะพอนะ พอแล้วพอแล้ว พอพอ ลงนะลูกนะ ชิงช้าสวรรค์นะคะ
ตัวที่สามของพ่อ โอ้ยนนท์ได้สามแล้ว ตัวที่สามของฉันอย่ายุ่ง นนท์ได้สามหรือนนท์ได้สองอ่ะ
อ้าวของ เออ ตัวที่สาม เราก็จะรู้ได้ไงว่าของใครเป็นของใคร
มึงได้มึงได้เท่าไหร่แล้ว กูได้ได้สามหก ตัว ตัวที่
ได้อะไร ได้อะไร ไหน ไหน ไหนสามสิบ ปาเม่ไปซื้อน้ำ ปาเม่
กราบขอบพระคุณทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจขอบพระคุณคณะเจ้าภาพจัดงานครับที่มีส่วนร่วมในการประสานงานติดต่อทีมงานการแสดงวันนี้ขอบพระคุณมากมายครับ
ดูกันยาวๆไปเลยนะคะ นี่คือเสน่ห์งานวัดบ้านนอกนะคะ สนุกมากเลยค่ะ ชอบมากเลย
ขอบพระคุณไปยังแฟนเก่าแฟนใหม่ขอบพระคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับกับการมาเดินเพชรเมืองชัยสลับค่ำคืนนี้ทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจด้วยรักจากใจจริงอยู่นับกันจนแวะเนี่ยที่สุดท้ายเด้อ
ไม่ได้จัดงานมาเกือบสามปีนะคะตั้งแต่โควิดนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ สนุกกันยาวๆไปเลยนะคะ หมอลำเต้นเปิดวงนะคะ ได้ข่าวว่าวงดนตรีวงนี้จ้างมาในราคาหนึ่งแสนบาทนะคะ ใครสนใจติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวดึกๆคงมีคนไปเต้นหน้าห้างเต็มเลยค่ะ
สร้างงานแสดงควบคุมการแสดงทุกวินาทีวันนี้โดยสอท่อหนึ่งอนิรุทธลงทองหรือหนึ่งสยามเพชรเมืองชัยครับ กราบขอบพระคุณครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่อปปรชหชปลทุกท่านให้ความอบอุ่นใจสำหรับนั่งชมผลงานการแสดงวันนี้ขอบพระคุณมากมายครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดูกันยาวๆไปเลยค่ะ
ทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกชีวิตวันนี้พร้อมสำหรับการหยิบยื่นความสุขสนุกพี่น้องต่อแจกไปมากกัน